ไฟปะทุชายแดนไทย-กัมพูชา ปะทะเดือดสัญญาณเตือนภัยธุรกิจไทย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ชายแดนไทย-กัมพูชา บริเวณปราสาทตาเมือนธม เกิดเหตุปะทะรุนแรงขึ้นระหว่างกองทัพไทยและกัมพูชา โดยฝ่ายกัมพูชาเริ่มใช้อาวุธครบมือ ทั้ง RPG และปืนใหญ่ BM-21 ยิงเข้ามาที่แนวชายแดน รวมถึงชุมชนไทย ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และมีการอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน ขณะที่กองทัพไทยตอบโต้ด้วยเครื่องบินขับไล่ F-16 โจมตีเป้าหมายฝ่ายกัมพูชาอย่างหนัก สถานการณ์ลามไปยังพื้นที่หลายจังหวัดชายแดน อย่างสุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ผลกระทบต่อธุรกิจไทยจากเหตุการณ์ปะทะชายแดน 1. ความเสี่ยงการลงทุน 2. ความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนอาจทำให้นักลงทุนต่างชาติและภาคธุรกิจไทยระมัดระวังการลงทุนในพื้นที่ใกล้เคียง และอาจชะลอแผนการขยายกิจการ เนื่องจากความเสี่ยงด้านความมั่นคง 3. การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานและการค้าชายแดน 4. พื้นที่ชายแดนที่เป็นเส้นทางผ่านสินค้าจะได้รับผลกระทบรุนแรง การปิดชายแดนหรือความไม่แน่นอนจากเหตุการณ์ทำให้การขนส่งสินค้าล่าช้า และอาจเพิ่มต้นทุนโลจิสติกส์ 5. ผลลบต่อตลาดท่องเที่ยวและการบริการในพื้นที่ใกล้เคียง 6. พื้นที่ชายแดนและจังหวัดใกล้เคียงที่มีธุรกิจท่องเที่ยว เช่น จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อาจได้รับผลกระทบจากความกลัวของนักท่องเที่ยวและการยกเลิกโปรแกรมท่องเที่ยว 7. ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักลงทุนโดยรวมลดลง 8. เหตุการณ์ความขัดแย้งทางทหาร สร้างความกังวลและความไม่มั่นใจในเสถียรภาพของประเทศ ส่งผลต่อการบริโภคและการลงทุนในวงกว้าง บทเรียนที่ธุรกิจไทยควรเรียนรู้ การบริหารความเสี่ยง Risk Management ธุรกิจควรวางแผนรับมือกับความเสี่ยงจากปัจจัยด้านความมั่นคง ตั้งแต่การประเมินพื้นที่เสี่ยง การกระจายแหล่งผลิต หรือการหาทางเลือกในห่วงโซ่อุปทาน เตรียมมาตรการความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Planning สำหรับธุรกิจในพื้นที่เสี่ยง ควรมีแผนสำรองและการสื่อสารที่ชัดเจนกับซัพพลายเชนและลูกค้า ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อประเมินสถานการณ์และปรับกลยุทธ์ธุรกิจให้เหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลง ร่วมมือกับรัฐและภาคประชาสังคม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจกับหน่วยงานรัฐ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤต ในยามนี้ สถานการณ์ปะทะชายแดนไทย-กัมพูชา ยังคงเป็นจุดตึงเครียดที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และมีผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจและความมั่นคงของธุรกิจไทยทั้งหมด ทั้งนี้ รัฐและภาคธุรกิจจำเป็นต้องร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในเวทีเศรษฐกิจและสังคม ข้อมูลและเหตุการณ์ตามรายงานล่าสุด วันที่ 24 กรกฎาคม 2568